เดี๋ยวมาชมภาพหน้าเต็มบริเวณพระปรางสามยอดกัน นี่เลยครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ผ่านกาลเวลามาโหผมขนลุกสู้เลยครับ ตรงนี้เหมือนประตูกาลเวลาที่บอกเมื่อกี้ครับผม โอ้ยน้องมาทักทาย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาห้อยตัวให้เห็น อันแน่อุ้ยตูดแดงเลยสงสัยเป็นจ่าฝูงตัวนี้ นนมาแล้วครับวันนี้ผ่านมาที่ ลพบุรีครับผม เมืองลิง เมื่อก่อนนี้น้องๆจ๋อจะเยอะเลยที่ศาลเจ้าพ่อสัมมการนี่เอง วันนี้หายไปหมดแล้ว ถูกจัดระเบียบ น้องๆไม่อยู่แล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรับชมพระปรางสามยอดที่จังหวัดลพบุรี อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีกันครับผมไปกันเลยครับผม ข้ามทางม้าลายก่อน นี่เลยครับ ที่บริเวณพื้นมีเพ้นท์ เขียนว่าลพบุรีครับผมเห็นนั่นเลย มีสัญลักษณ์รูปน้องลิง ตลอดแนวยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับไปถึงบริเวณศาลเจ้าพ่อสัมมการนั่นเลย ไปกันครับผมนี่ก็คือบริเวณทางขึ้นพระปรางสามยอดครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี น้องๆลิงไม่อยู่แล้ว เคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงก็คือโต๊ะจีนลิงนั่นเอง เดี๋ยววัน จ่ายไม่ไม่จ่ายค่าเข้าชมคนละสิบบาทครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูรอบๆองค์พระปราง สามยอด อันนี้อีกด้านหนึ่งขององค์พระปรางนะครับผม แสดงถึงวัฒนธรรมและความเจริญรุ่งเรือง ที่เคยมีมาในอดีต มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ แวะเข้ามารับชมกันครับผม อ๋อเห็นแล้วครับเป็นที่มาของพระปรางสามยอด ก็คือมีองค์ที่หนึ่งขวามือองค์ที่สองอยู่ตรงกลาง องค์ที่สามกำลังบูรณะอยู่เห็นนั่นเลยครับเดี๋ยวมาชมภาพหน้าเต็มบริเวณพระปรางสามยอดกัน นี่เลยครับ อีกด้านหนึ่งกันครับผม ให้เห็นบริเวณโดยรอบครับผม เล่นเอาอาคารร้างไปสมัยน้องๆจ๋อยังอยู่กันเยอะ ตอนนี้ทางราชการจัดระเบียบ ไม่มีน้องลิงแล้ว ฝั่งนู้นมี street art บ้านบ้านลพบุรีสวยเลยครับผม ล้างหมดเลยครับผม อ๋อ ไปครับไปกันต่ออีกจุดหนึ่ง ไปรับชมด้านในองค์พระปรางกัน จากตัวพระปรางนะครับ เพื่อนๆสามารถเดินรับชมได้โดยรอบ แต่เดี๋ยวจะแพนให้เพื่อนๆเห็นรูปที่อยู่บนฟุตบาทครับผม นั่นเลย มุมสูงอาจจะเห็น เป็นรูปน้องลิงครับผม เขียนว่าลพบุรี ตลอดแนวพื้นฟุตบาทยาวไปเลยครับผม ยันไปถึงตรงองค์ศาลเจ้าพ่อสัมมการ นักท่องเที่ยวเริ่มมาเที่ยวดูสถาปัตยกรรมสมัยโบราณ ผ่านมาหลายร้อยปีครับผม ไปรับชมกันอีกด้านหนึ่งครับ ตรงนี้คือป้อมที่เข้ามาจะเก็บคนละสิบบาทนะครับสำหรับบำรุงรักษาสถานที่เพื่อนๆนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชม นี่เป็นอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าตรงขององค์พระปราง ถ้ามองจากจุดนี้จะเห็นเป็นองค์เดียวครับผม แต่พอแพนมาด้านข้าง ถึงจะเห็นว่า อ๋อ มีทั้งหมดสามยอด ที่เรียกว่าพระปรางสามยอดที่จังหวัดลพบุรี เห็นองค์พระพุทธรูป อยู่ทางนี้เลยครับ นั่นเลย โอ้ ขนลุกเลยครับผม โอ้ มุมนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย เห็นทั้งสามยอด แต่จุดจุดหนึ่งครับผม ที่ต้องเข้าไปถ่ายเลย โอ้ ด้านในไม่อนุญาตให้เข้าไปครับผม ตรงนี้ยังพอขึ้นได้ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ผ่านกาลเวลามา โอ้โห ผมขนลุกสู้เลยครับ โอ้ย หลวงพ่อ ลำตัวไม่มี เศียรไม่มี มีองค์นี้เลยครับ โอ้ย ศักดิ์สิทธิ์ครับผม สัมผัสได้ถึงพลัง เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็นพระพักตร์ที่พระพักตร์บริเวณตาและใบหน้าครับผม มีรอยแยกของหินเกิดขึ้น เดี๋ยวพาเพื่อนๆมารับชม รอบๆองค์พระครับ ขนลุก โอ้ดูศักดิ์สิทธิ์มากครับผม ผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปี ยังสามารถดำรงทรงอยู่ได้ ให้เราได้กราบไหว้สักการะ ไม่ธรรมดาครับผม นี่ทางด้านหลังองค์พระครับ เห็นอิฐแต่ละก้อนครับผม บริเวณด้านใน เจ้าหน้าที่บอกไม่ให้เข้าครับเข้าไปไม่ได้แล้ว อันนี้โดยรอบครับผม อ้าว น้องญี่ปุ่นก็มาเที่ยวลพบุรีด้วย นี่ด้านหลังองค์พระครับ โหศักดิ์สิทธิ์มากครับ เข้ามาใกล้ๆมาสัมผัส ขนลุกโดยตลอดเลย เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้ากลางคืนจะมีแสงไฟสะท้อนขึ้นมาจากพื้นดังด้านล่าง ปะทะกับพระพักตร์ขององค์หลวงพ่อ จะดูขลังมากครับผม เป็นหน้าองค์หลวงพ่อนะครับ ถ้ามองย้อนกลับมา ตรงประตูซุ้มตรงนี้ครับผม ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นเหมือนประตูสะท้อนกาลเวลา โหดูสวยมากครับผม ตรงบริเวณตรงกึ่งกลางองค์หลวงพ่อนี่เอง นี่เลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูที่พระปราง อีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่ง โอ้ อ๋อ องค์ที่สองครับผม ตรงบริเวณองค์พระองค์ที่หนึ่งอยู่ตรงนู้น องค์ที่สองอยู่ตรงนี้ ให้เพื่อนๆเห็นยอด โผล่ออกมาตรงนี้คือองค์ที่สาม ที่กำลังทำการบูรณะอยู่ครับผม ตรงนี้เหมือนประตูกาลเวลาที่บอกเมื่อกี้ครับผม มองผ่านไปเห็นหลวงพ่อโอ้โหมองไปกี่ครั้งก็ สัมผัสได้ถึงความขลังความศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวแพนถอยหลังให้เพื่อนๆเห็นครับ เป็นอีกด้านหนึ่ง ขององค์พระปรางสามยอด เหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีครับ มีพลังงาน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่พระปรางสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับผม ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่จะมีการจัดโต๊ะจีนลิงเลี้ยงลิงโดยเฉพาะ โอ้ย น้องมาทักทาย นี่เลยเหตุนี้เอง ถึงทำให้คนแถวนี้อยู่ไม่ได้ แต่นี่เขาคือเจ้าถิ่น โอ้โห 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 มาห้อยตัวให้เห็น อันแน่ อุ้ย ตูดแดงเลยสงสัยเป็นจ่าฝูงตัวนี้ นู่นเลยครับ อยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง อ๋อ น่าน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  ว่าไงลูกหลอ เหลือน้อยมากแล้วครับจำนวนลิง มาเจอ street art ครับผม สวยเลยที่นี่ลพบุรี โอ้นู่นเลย ตรงนู้นคือกรงที่เขาใช้ดักลิง แหมที่นี่ลพบุรีสวยเลยครับผม